สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ วันนี้แม่น้องไอติมจะพามาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าเคลียร์หญ้าที่ใส่ปุ๋ยต่อไปเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งไปตามชมกันเลยเพื่อนๆ มา คลิปไปได้นี่
แม่น้องไอติมมาซอยได้ซ้ำนี่บ่
พอได้ทำนี่แล้วเหนื่อย
บ่อ้าว
ตอนแรกคิดว่าบ่เมื่อยพอมาตัดเองก็เมื่อยคือกันเพื่อนผู้ชมเอ้ย
อ้าวเวลาใส่พ่อใหญ่หนวดคือยังใส่คักใส่แน่แท้
อ้าวก็ต้องใส่ตีพอยายหนวดเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็ต้องดูแลลูกและเมีย
เอาก็สิให้เฮ็ดเบิดซุอย่างเอาแล้วก็แสดงว่าก็ตั้งชื่อพ่อใหญ่หนวดติพ่อใหญ่หนวดถูกเมียใช้ทุกอย่างติ สิปฏิวัติเอาซ่องเลยบ่วะ
เนี่ย เพื่อนนี่ มันมีสองต้นแต่ว่าต้นหนึ่งใบบ่ทันทางอีกต้นหนึ่งใบทาง มันบ่อันนั้นกันนี่บ่บ่เสมอกัน แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ทันกันเนาะเวลาเรามาใส่ปุ๋ยนี่
มันสิเสมอกันได้จังไดขนาดคนเกิดพร้อมกันก็ยังใหญ่บ่ส่ำกัน
นั่นแล้วอ่ะ นี่มันก็มีอันนะ ตรงมาแต่งกิ่งแต่งยังอีกได้
อ้าว
ใบลายใบแขนงมันลายแห้งนี่
แม่แม่น้องอาติม ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวฝั่งโขงมาบ่
ไปเที่ยวนครพนมมุกดาหาร
บ่คือยังบ่คือคือยังบ่เอาแม่โขงมาฝากพ่อใหญ่หนวดแหน่
แต่ว่าบ่ได้
ฮะ
เอามาบ่ไหว
ไอ้แม่โขงแม่โขงทางไทยนี่มันเป็นน้ำสีแดงเด้มันอยู่ในขวด
เอาแม่น้ำโขงบ้านข่อยก็อยู่อยู่ในน้ำข้างข้างล่างไงสิลงไปเอาข่อยก็คิดว่าฉันเขาไม่ได้หูแม่โขงแบบใดนะ
บ่ โอ้ยแม่แม่ใหญ่โขไอ้แม่โขงอยู่ทางไทยนี่มันน้ำสีแดงดวงไอ้แม่แม่แม่น้ำโขงอยู่ทางฝั่งหุ่นมันเป็นสีหยัง
เออ น้ำโขงบ้านข่อยบ่
เออ
เป็นสีขาว
บ่ปาด
สีขาวใสจ้า
บ่
แล้วก็เลยเอามาบ่ได้พี่น้อง
เออ
แต่ว่าให้เอาแม่น้ำโขงมาฝากนี่ยากเนี่ยเพราะมันลงยากพี่น้อง
ไอ้ ไอ้ ไปขอพรอีหยังเพิ่นเนี่ย
ก็ไปขอพรให้มังคุดทุเรียนออกดอกออกผล แล้วก็ไปขอพรให้ เอฟ ซี ของแม่น้องไอติมสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนั่นแหละ ขอพรให้ชีวิตเจ้าของเพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้วเพื่อนๆเอ้ย แล้วเฮาก็หา เป็นขอพรเป็นสิริมงคลแต่ครอบครัวเฮาครอบครัว เอฟ ซี เนาะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อน
เพราะถ้าพ่อใหญ่หนวดไปขอนี่พ่อใหญ่หนวดก็สิขอจังซี่เลยเด้ อ่า
ขอทางไหนจ้ะ
ไอ้ องค์พระธาตุพนมครับ ผมพ่อใหญ่หนวดเด้อครับไอ้พ่อใหญ่หนวดนี่ขอขอขอให้พ่อใหญ่หนวดอย่าถือเลขรางวัลที่หนึ่งจักเทื่อเด้อครับ ไอ้พ่อใหญ่หนวด สิบ่ปลูกบักทุเรียนเอาดอก ปีหนึ่งให้พ่อใหญ่หนวดปลูกได้สัก ขายได้สักสิบล้านก็พอบ่เอาหลายดอกสิขอจังซี่แหละ
แม่น้องไอติมก็บ่ได้บ่ได้คิดหอมสั่นพี่น้องเอ้ย
บ่
อยากถือนั่นแหละพูดถึงไก่สิกลับไปกับพ่อใหญ่หนวดนั่นแหละ
เฮ้อพ่อใหญ่หนวดพ่อใหญ่หนวดจะขอจังซี่ล่ะ
อ่าแต่ก็บ่เคยซื้อได้พี่น้องบ่เคยซื้อ
เอา
อยากถือแต่บ่เคยซื้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาทำงานเอาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ทำงานเพื่อมันจะได้เงินเห็นนะ
เห็นเห็น เห็น เห็นแวบๆไอ้มีผู้ผู้ผู้ไอ้ท่านท่านผู้ติดตามครบพันหรอบ่แม่น้องไอติม
ครบแล้ว
บ่ เห็นแวบๆเด้ โอ้ย
ครบแล้วกำลังจะ เดี๋ยวจะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดอกคุณเพื่อน เพราะว่ามาให้แม่น้องไอติมถึงจุดนี้ แม่น้องไอติมก็บ่เคยคิดได้ว่าสิมาถึงจุดนี้พี่น้องตอนแรกก็เฮ็ดไปลมๆแล้งๆว่าเฮาเฮ็ดไปบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้จุดหมายปลายทางนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็บ่คิดเลยคิดว่าพุ่นแหละ สองสาม ปีพุ่นแหละสิได้ได้ก็ตอนนี้อยู่ในวงที่ประมาณ ห้าหก เดือนพี่น้องตอนนี้ขาดอยู่ สมงเลยพี่น้อง
สมงได้ สามพัน ชั่วโมงแล้วครับ
จ้านั่นแหละ
เหลืออีกอยู่ หนึ่งพัน ชั่วโมง
พอสมงบัดนี้เหลือสมงบัดนี้แม่น้องไอติมยังบ่ถึงจุดหมายปลายทางปานใดบัดนี้ถ้าถึงตอนนั้นแหละเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ไอ้ ไม่พ่อใหญ่หนวดสิได้แต่ว่าไปหอดแม่น้ำโขงบ่ได้เอาแม่น้ำโขงมาฝากพ่อใหญ่หนวดนี่นะบ่ได้เอาแม่โขงแหมมาฝากพ่อใหญ่หนวดโอ้ย เอาเอาตัดตัดให้แล้วเด้อซอยซอยพ่อใหญ่หนวดเนี่ยตัดให้แล้วเด้อ
วันนี้ก็มาฮอดนี่กันเนาะพี่น้องแม่น้องไอติมก็ตัดได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องที่ยังเหลือไก่พ่อใหญ่หนวดเพิ่นจัดการเองเนาะเพราะว่าแม่น้องไอติมต้องยากลูก อ่ะ ต่อไปก็เพิ่นจัดการเองเขามาซอยได้ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวขอจบคลิปกันเด้อเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องไอติมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ